มวยไทยคือภาพการต่อสู้ที่สร้างความตื่นเต้นเร้าใจให้กับผู้คนทั่วโลก มันคือการส่งออกทางวัฒนธรรมที่ประสบความสำเร็จสูงสุดจากประเทศไทย แต่ภาพที่ทุกคนเห็นบนเวทีนี้มันเป็นเพียงปลายทางของการแข่งขันกีฬาชนิดหนึ่งที่มุ่งหวังชื่อเสียงและเงินรางวัลเท่านั้น เพราะแท้จริงแล้ว มวยไทยมีคุณค่ามากกว่าแค่การแข่งขันกีฬา มันคือภาพสะท้อนวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนไทย ผ่านท่าทางการต่อสู้ ทั้งการอยู่ร่วมกันของหลายชนชาติบนผืนแผ่นดินนี้ มอญยันหลัก ชวาซัดหอก มวยไทยได้เผยให้เห็นรูปแบบการเรียนรู้ที่ส่งต่อกันจากครูถึงลูกศิษย์ ผ่านตัวละครในวรรณกรรมรามเกียรติ์และวรรณกรรมท้องถิ่น เช่น พระรามเดินดง ขุนยักษ์จับลิง และที่สำคัญ มวยไทยยังเผยให้เห็นการใช้ศาสตร์เร้นลับ ที่ดึงพลังเหนือธรรมชาติออกมาใช้ ผ่านภาพสัญลักษณ์ที่เรียกว่ายัน แต่ในขณะที่ศาสตร์เร้นลับ ถูกแสดงผ่านร่างกาย และอาวุธมวยไทยที่สุดแสนอันตรายนี้ กลับถูกสะกดไว้ด้วยคุณธรรม และจริยธรรมที่สั่งสอนผ่านครูมวย ผ่านเครื่องรางมงคลที่ผูกมัดไว้ สิ่งเหล่านี้คือแก่นแท้แห่งจิตวิญญาณ ศิลปะการต่อสู้มือเปล่าที่เรียกว่ามวยไทยหากเราย้อนกลับไปในอดีต และมองดูลักษณะการต่อสู้มือเปล่าชนิดนี้ที่สามารถทำให้คู่ต่อสู้เสียชีวิตได้ ก็ไม่น่าแปลกใจเลย หากจะสันนิษฐานว่ามวยไทยน่าจะมีจุดเริ่มต้นมาจากการศึกสงคราม จากตำนานเล่าขานที่มักพูดถึงวีรบุรุษนักมวยที่มีชื่อเสียง ทั้งจากเรื่องราวของพระเจ้าเสือ พระมหากษัตริย์ในสมัยอยุธยาตอนปลายที่ชื่นชอบมวยไทยถึงขนาดปลอมตัวเป็นสามัญชน เพื่อที่จะได้เข้าแข่งขันชกมวยที่ชาวบ้านจัดขึ้น เรื่องราวของนายขนมต้ม เฉลยศึกชาวไทยที่ถูกกวาดต้อนไปประเทศพม่าหลังกรุงแตก นายขนมต้มได้เข้าแข่งขันชกมวยในค่ายเฉลยศึก และใช้วิชามวยไทยปราบนักมวยพม่าได้ถึงสิบคน มวยไทยมีเอกลักษณ์ที่สำคัญนั่นคือเครื่องแต่งกายประกอบไปด้วยเครื่องผูกสามแบบ หนึ่ง ผูกศีรษะเรียกว่ามงคล สอง ผูกแขนเรียกว่าผ้าประเจียด สาม ผูกหมัดเรียกว่าคาดเชือก มวยไทยคือรูปแบบการต่อสู้ที่ใช้อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายดัดแปลงเป็นอาวุธกระทำสู่คู่ต่อสู้ ประกอบไปด้วย หนึ่ง ศอกและท่อนแขน สอง สันหมัด สาม เข่า สี่ ครึ่งแข้งครึ่งเข่า ห้า สันเท้า หก ปลายเท้า เจ็ด จมูกเท้า และ แปด ส้นเท้า เมื่อฝึกพื้นฐานหมัดเท้าเข่าศอกจนแคล่วคล่องแล้วครูมวยจะสอนให้รู้จักธรรมชาติของการออกอาวุธมวยไทยที่ไม่ได้มีไว้เพื่อมุ่งทำร้ายคู่ต่อสู้เพียงอย่างเดียวหากแต่ต้องฝึกฝนไว้เพื่อป้องกันอาวุธจากคู่ต่อสู้อีกด้วยซึ่งท่าทางการออกอาวุธมวยไทยนี้มีชื่อเรียกกันโดยทั่วไปว่าแม่ไม้มวยไทย สลับฟันปลา ปักษาแหวกรัง ชวาซัดหอก อีเหนาแทงกริด ยอเขาพระสุเมน ตะเถนค้ำฟัก จะสังเกตได้ว่าชื่อแม่ไม้ลูกไม้มวยไทยไปจนถึงชื่อกลมวยจู่โจมและเชิงมวยหักล้างป้องกันจะเรียกชื่อตามเหตุการณ์หรือตัวละครในวรรณคดีที่ผู้คนในสมัยนั้นคุ้นชิน เช่นเรื่องรามเกียรติ์เรื่องอีเหนาไปจนถึงอากัปกิริยาของชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ร่วมกันเช่นท่าชวาซัดหอกย่อมหมายถึงแขกมาลายูที่มาจากเกาะชวาทางใต้ของประเทศไทย หรือท่ามอญยันหลักหมายถึงชาวมอญพม่าที่มาจากฝั่งตะวันตกของประเทศไทยสิ่งเหล่านี้ได้สะท้อนรูปแบบการเรียนการสอนของคนสมัยโบราณได้เป็นอย่างดี ปัจจุบันมวยไทยได้พัฒนาตัวเองในรูปแบบของกีฬาอาชีพจากสำนักครูมวยปรับเปลี่ยนเป็นค่ายมวยต่างๆขึ้นชิงชัยบนสังเวียนที่มีมาตรฐานสากลบังคับสวมนวมเพื่อป้องกันอันตรายมีการจัดการแข่งขันชิงแชมป์หลายรุ่นหลายเวทีทั่วประเทศไทยเปิดโอกาสให้นักมวยหน้าใหม่ทั้งชายและหญิงได้ขึ้นสังเวียนและที่สำคัญมีการส่งเสริมการเรียนการสอนวิชามวยไทยระดับมหาวิทยาลัยโดยสร้างหลักสูตรที่แตกแขนงออกไปจากการต่อสู้ เช่นการเป็นเทรนเนอร์ การเป็นนักกายภาพบำบัดการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬา หลายคนมองว่ามวยไทยคือรูปแบบการต่อสู้ที่พัฒนามาอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ทั้งในเชิงรุกและเชิงรับ การออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยใส่คู่ต่อสู้มีความอันตรายถึงแก่ชีวิตหากผู้ใช้วิชานี้ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมเพราะฉะนั้นครูมวยไทยจึงให้ลูกศิษย์ปฏิญาณตนก่อนร่ำเรียนว่าจะไม่ใช้วิชานี้รังแกผู้ที่อ่อนแอกว่าคุณธรรมข้อนี้เปรียบดังสัจจวาจาที่ยึดโยงผูกมัดระหว่างครูกับลูกศิษย์ที่จะมอบเป็นมงคลชีวิตแด่ศิษย์รุ่นต่อๆไป